สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับรายการกฎหมายที่เราควรรู้นะครับแหมเราออกไปหลายตอนพี่น้องครับและมีพี่น้องหลายท่านก็มีโอกาสที่จะนะติดต่อกลับมาว่าเป็นประโยชน์มากจริงๆนะฮะอย่างก็ตามนะครับเรายังคงมีนะพี่เชานะครับต่อพิพัฒน์ยังอยู่ในรายการเราเพื่อที่จะมาแบ่งปันเรื่องกฎหมายนะครับสวัสดีครับพี่เชาครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แม่ทำรายการกับพี่เชาสนุกครับเพราะเราเป็นคนปากใต้ด้วยกัน
ครับ
นะพูดกันมาถึงเรียกถึงลูกถึงคน
ขอบคุณพระเจ้านะครับ
<laughs> วันนี้พี่เชาเกี่ยวข้องกับเช็คเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแต่ยังมีรายรายละเอียดปลีกย่อยอีกพอสมควรวันนี้หัวข้อแรกนะครับอ่าหัวข้อแรกเกี่ยวข้องกับผู้สั่งจ่ายเช็ค แล้วก็ความรับผิดชอบที่เกิดขึ้น
ครับ
นะยังไงบ้างครับพี่เชา
ผู้สั่งจ่ายเช็คเนี่ยครับคือภาษากฎหมายก็เรียกว่าผู้ออกเช็คนะครับ
คือพูดง่าย
ผู้ที่เซ็นเช็คสั่งจ่ายนะครับนะ
อ่าเซ็นเช็คไปสั่งจ่ายไปอ่า
ทีนี้มันจะต้องรับผิดชอบ ในกรณีอะไรบ้างต้องรับผิดชอบไม่ได้เป็นเป็นคดีแพ่งคือว่าใช้เงินตามเช็ค
อืม
เพราะพระราชบัญญัติเพราะกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับเช็คเนี่ยนะครับผู้ลงลายมือชื่อในเช็คนั่นนะครับ
อืม ครับ
จะต้องรับผิดชอบตามเงินข้อความในเช็คนั้นคือสั่งจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเท่านั้น
ถ้า คน
ผูกพันต้องจ่ายแน่
มันมีสองลายเซ็น
เป็นคดีแพ่ง
ใช่ปกติบางที
ถ้าสองคนก็ต้องร่วมกันใช้
<laughs> พูดง่ายถ้ามีลายเซ็นใครในเช็คนั้นแล้วก็
ใครเซ็นข้างหน้านี่เสร็จหมดอ่ะเซ็นในเช็คเนี่ยต้องต้องต้องรับผิดชอบหมดอ่ะ
ใช่ไหมฮะแต่
จะรับผิดชอบในฐานะอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
อืมใช่นะครับ
แต่ผู้สั่งจ่ายนี่แน่นอน
ผู้สั่งจ่ายรับไปเต็มๆ
ครับ
นะครับ เกี่ยวข้องกับ
แล้ว
คดี
ส่วนอีกอีกอีกมุมหนึ่งก็คือคดีอาญา
โอ้นี่เรื่องใหญ่
ที่ที่มันมีปัญหาที่ปัญหาเยอะที่ในศาลมากที่สุด
กับ อืม
นะครับแล้วก็สร้างความ ทุกข์ใจให้แก่ผู้ที่สั่งจ่าย
ครับ
นะโดยที่ไม่มีเจตนาจริงๆนะครับใช่ไหมคดีอาญานี่นะครับ
อืม
มันจะมีความผิดก็ต่อเมื่อ นะมีต้องเข้าองค์ประกอบเบื้องต้นหนึ่งหนึ่งออกเช็คในมูลหนี้จริง
ครับครับ อ๋อมีมูลหนี้จริงกับไม่จริงด้วย
ครับ
มันหมายความว่าไงแยกยังไง
มูลหนี้จริงหมายความว่าอ่าเช่นผมไปซื้อของคุณเนี่ยนะครับ
อืม
ผมไม่ผมไม่พกเงินสดไปผมเขียนเช็คให้คุณ
ครับ เขาเรียกว่าอะไร
นี่แสดงว่าผมมีมูลหนี้จากการซื้อของของคุณแล้ว
ก็คือ
มูลหนี้จริงซื้อขาย
ซื้อขายแต่ว่าไม่ได้พกเงินมาแต่มีเช็คอยู่ในตัว
อ่า เอาของเข้าไปแล้วมีมูลหนี้ก็แล้วอืม
เอาของไปเซ็นเช็คให้เขาไป
อ่านี่มูลหนี้แล้ว
มีเกิดเกิดมูลหนี้นะฮะ
มีมูลหนี้จริงหรือไม่เราจ้างเขาทำของเขาทำเสร็จแล้วเราก็ต้องจ่ายใช่ไหม
ครับ ครับ
เราก็เขียนเช็คให้เขานี่ก็คือมูลหนี้จริงจาก
อืมสมมติสมมติว่าผมเอารถไปซ่อมที่อู่
จากการว่าจ้าง อ่า
อ่าซ่อมเสร็จผมว่าโอเค
เกิดหนี้กันแล้วมีมูลหนี้แล้วเขียนเช็คให้เขา
อ่ามีมูลหนี้เกิดขึ้นเขียนเช็คให้เขาไปครับ
มีหนี้จริงอืมใช่ไหมแล้วก็มูลหนี้นั้นต้องบังคับได้กฎหมายด้วย มีมูลหนี้จริงแต่บังคับได้กฎหมายด้วยนะ
อ้าวมันมันแตกต่างไงในเมื่อมันมีมูลหนี้จริงต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายยังไง
อ่า อืม ผมถามคุณว่า ถ้าสมมุติว่า มีใครมาจ้าง
ครับ
ผมคนหนึ่ง ให้ไปทำร้ายใคร
หมายถึงว่าเอาจ้างมือปืน
จ้างผมเป็นมือปืนแล้วก็ได้ไปไปไปยิงใครเข้านะครับ
เซ็นตีเช็คให้
อ่าถามว่าสัญญาจ้างเกิดขึ้นแล้วมีมูลหนี้ไหม
อ๋อ มีมูลหนี้ครับ
มี แต่ว่ามูลหนี้นั้น บังคับได้ตามกฎหมายไหม ไปทำร้ายคนไปฆ่าคนนี่มันผิดกฎหมายอาญาอยู่แล้ว
อืม โอ้ผิดกฎหมายไม่ได้นะฮะ
ใช่ใช่ไหมเพราะนั้น
อืม
มันเป็นหน้าที่ของโจทก์นะครับเวลาที่เขามาฟ้องฟ้องจำเลยนี่ครับมันต้องสืบให้ทราบก่อนว่าเช็คใบนั้นมีมูลหนี้มาจากอะไร
ครับ โอ้มาลงไปถึงระดับนั้นด้วยนะฮะ
แล้วก็ส่วนคนที่สั่งจ่ายคือจำเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าจะปฏิเสธก็ต้องสืบให้ได้ว่า หนึ่ง มูลหนี้นั้นผิดกฎหมาย
อืม
หรือไม่มีมูลหนี้เลย
แสดงว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับการผิดกฎหมายแล้วเราตีเช็คไปเนี่ย
อืม
ไม่ไม่บังคับใช้เลยใช่ไหมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกเก็บเงินได้
ครับ ครับทีนี้ว่ามันต้องถามอีกว่าแล้วถ้ามีมูลหนี้จริงเนี่ยมีมันไม่มีมูลหนี้จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อืมยังไงดีพี่อ่ะอธิบายนิดนึง
เนี่ย อ่า มันเคยมีเรื่องนะครับว่า
อ่า
ลูกชายของคนมีมีเงินเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไปเที่ยว
ครับ
ไม่ทำไม่เรียนหนังสือไม่ทำอะไรชอบเที่ยวเตะอย่างเดียวเข้าบาร์เข้าผับใช้เงินฟุ่มเฟือยใจแตก
อืม เด็กใจแตก อ่ะพูดเด็กใจแตกอ่ะ
ใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วก็ขอเงินพ่อจนกลัวจนก็พ่อคิดว่าพ่อคงไม่ให้แล้วล่ะ
อืม
ใช่ไหม ก็เลยไปตกลงกับเพื่อนที่เที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละแกล้งเขียนเช็คให้
แม่ถึงสร้างละครตบตาพ่อ
อ่าเขียนเช็คเขียนเช็คให้ว่า แล้วก็เพื่อนก็เอาเช็คไปครับไปขึ้นมันเอ่อไปขึ้นเงิน
อืม
แล้วก็เช็คได้ออกมา
คือแกล้งแกล้งกันนะฮะทำกันเองนะครับอืม
ครับ อืม ก็เลยต้องมา เคี่ยวเข็นให้พ่อเนี่ยจ่าย
อืมโทรศัพท์มาหาพ่อว่านี่ลูกชายคุณ
นะ เออนี่มูลหนี้ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะ
โอ้ นี่เขาเรียกว่าเท็จ
ถ้าเช็คนั้นถ้าพ่อเขียนจ่ายเช็คไปแล้วพ่อมารู้ทีหลังพ่อให้ระงับต่างจ่ายเนี่ยนะครับ
อืม
พ่อไม่มีความผิดแน่เพราะมูลหนี้มันไม่มี
อืมเห็นไหมฮะ
ถ้าสืบได้ต้องสืบให้ได้
โอ้แล้ว บางทีพ่อก็รักลูกนะหรือกลัวเสียชื่อเสียงหรือว่าเป็นเป็นคนที่มีชื่อเสียงในในจังหวัด
ใช่ นี่มันเรื่องจริงมันเกิดขึ้นมีจริงนะ
เอาเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นจริง
มีมีไม่ใช่
นะ
มีบ่อยด้วย
ก็เลยว่าก็ถูกหมายถึงว่าอันนี้ถ้าเกิดสืบทราบนี้แล้วถ้าเป็นกฎหมายสองคนนี้ก็ติดคุกเลย
อืม อ่าทีนี้มีพ่อคนไหนบ้างที่จะส่งส่งลูกกับเพื่อนพ่อ
ลูกลูกกับเพื่อน ใช่ไหม
ใช่ไหมเขาเออใช่ไหมเพียงแต่ว่า
แม่
ผู้รับเช็คไปคนนั้นนะครับ
อืม
เขาจะมาฟ้องสองคนนี้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งว่าเขาถูกหลอกใช่ไหมถ้าเช็คนั้นวนวนต่อ
อีกเรื่องหนึ่ง ครับผม
แล้วมันมีกรณีกรณีหนึ่งที่ว่าตัวอย่างที่ที่มันมีจริงๆอ่ะทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นนะครับอยู่ๆก็มีโทรศัพท์มาถึงผู้ปกครองบอกว่าเนี่ย
ครับ
ลูกคุณเนี่ยนะ มาทำผิด นะทำผิดอะไรก็ได้แล้วฉันจับไว้เนี่ยได้ยินเสียงไหม
อืม อืม
มีเสียงร้องใช่ไหมยิ่งเป็นลูกสาวก็เลยยิ่งกลัวเพราะนั้น
อืม ครับ
คุณต้องจ่ายเงินฉันจึงจะปล่อยลูกคุณไป
อ้าวนี่ก็เรียกเขาเรียกว่า
ขู่เข็นเนี่ย
ขู่เข็นหรือเรียกค่าไถ่
กันโชคกันโชคอ่า
เอากันโชคอ่า
เนี่ยใช่ไหม พ่อความรักลูกอ่ะใช่ไหม เงินมันเยอะอ่ะ
ครับ
ผมไม่ผมไปเบิกเงินไม่ทันเขาส่งคนมาเขียนเช็คให้เลย
อ๋อมีอ่า ทางผู้ร้ายนี่ก็ส่งคนมารับเช็คไป
ครับ อย่างนี้เรียกว่า มันไม่มีมูลหนี้
ไม่มีมูลหนี้จริง
แล้วก็ผิดกฎหมายด้วย
ผิดกฎหมายด้วย
นะครับ
อืมนั่นก็แสดงว่า
แล้วบังคับมันไม่ได้ตามกฎหมาย
ไม่มีสิทธิ์บังคับตามกฎหมายพูดง่ายว่า โจรก็ไม่มีสิทธิ์ไปไปฟ้องร้องนะถ้าเกิดว่าเราเซ็นไปแล้วหรือว่ามีการช่วยเหลือเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
อ่า
ช่วยตัวประกันกลับมาได้
ครับ
เช็คน้ำมูลค่าอยู่แล้ว
ครับ
ไม่มีสิทธิ์ไปขึ้นเงินนะฮะเพราะว่าตามกฎหมายเป็นแบบนั้น
ไม่มีสิทธิกฎหมาย แล้วทุกวันนี้มันมีจริงๆนะคดีแบบนี้มี
ผมมีจริงๆนะพี่น้องไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเฉพาะในภาพยนตร์นะครับแต่เป็นเรื่องจริงที่ที่เกิดขึ้นจริงที่พี่เชาเองก็มีประสบการณ์ในเรื่องของเช็คมาแล้วนะครับ
นี่นะครับ องค์ประกอบอีกอันหนึ่งคือว่าเจตนาที่จะให้ไม่มีการใช้เงินตามเช็ค
อืม ครับ
เราจะหยุดก่อนไหม
อ่านะฮะเดี๋ยวมาพบกันในหัวข้อที่สองจะพูดถึงองค์ประกอบต่างๆนะครับแหมมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับพี่น้องค่อยๆฟังกันไปนะครับสักครู่ครับ